หลังเกมศึกมวยไทย 7 สีครับอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม 2568 นะครับ จบสิ้นลงไปเรียบร้อยครับคู่เอกก็จบที่ TKO ยก 4 ครับเดี๋ยวผมมาสรุปผลนะครับก่อนที่จะ สรุป ในส่วนของผลภาพรวมนะครับการแข่งขันวันนี้นะฮะแล้วก็ สัมภาษณ์ คู่เอกครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เป็นบรรยากาศหลัง การแข่งขันครับศึกมวยไทย 7 สีครับ วันนี้ถือว่าเดือดเลยครับ ไม่ครบยกนี่ หลายคู่นะฮะแล้วเดี๋ยวผลเดี๋ยวผม เช็คแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่เดี๋ยวรอสัมภาษณ์คู่เอกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วคู่เอกครับหลังเกม ศึกมวยไทย 7 สีครับเป็นทางด้านของเด่นสิทธินายกทวีตพงศ์ครับเอาชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 4 ครับในการชนะหยกคีรีเทนมวยไทยครับเดี๋ยวสัมภาษณ์หลังเกมครับ
เกินคาดครับแรกก็คิดว่า
มา
เบียดแหละเบียดกันอยู่แล้วครับผม
เอาชื่ออะไรเนี่ย
เด่นครับ
โอ้ยผมว่าทำไมชนะนี่มีสร้อยทองหนักเป็น 10 บาทแล้วมั้งเอาวันนี้เห็นบอกว่าตั้งใจมากมันตั้งใจไงบอกหน่อยบอกไปนะ
ครับ ก็ วันนี้ตั้งใจตามที่อาจารย์รองแกสอนมาเลยครับ
เออ เออ
ต่อยแบบตั้งใจแบบแก้ทางมวยมาโดยตรงเลยครับ
แก้ทางมวยมา แก้ทางมวย
โดยตรงเลยใช่ไหม
ครับผม
เรา
ฝึกทุกวันครับ
เราไปชนะไอ้น็อกเขาจังหวะน็อกมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็จังหวะน่าจังหวะบวกศอกเหมือนกันครับผม
บวกศอกเลยเหรอ
บวกต่างคนต่างบวก
ไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่ตั้งใจคืนแรกก็คืนแรกเลยครับผม
โอ้จังหวะที่แพทย์ตรวจตอนนั้นเราคิดว่าคู่ชกแต่จะชกต่อได้ไหม ดูแล้วดู
ก็ตอนนั้นผมไม่รู้ครับตอนนั้นไม่รู้ว่า
อ๋อ ไม่ดูเลยว่าแผลเขาแตกแบบหนัก
ผม เรามาคิดว่าจะแพ้ผมครับเพราะว่าผมแตกก่อน
เราแตกก่อนหรือ
แต่ข้างบน
แตกข้างบนครับแตกก่อน
แตกก่อนแสดงว่าโดนศอกก่อน
ครับ
โดนศอกก่อนครับ
จากที่หัว
หัวครับ
กังวลไหมกังวลไหมกังวลไหมตอนเลือดออกอ่ะ
ไม่ครับผมเพราะว่าไม่ได้แตกที่หน้าครับ
ไม่กังวลเลยใช่ไหม โอ้ย
แต่แตกที่หัวดังแล้ว
แล้ววันนี้ เกินคาดไหมวันนี้
<laughs> ก็เกินคาดอยู่ครับเกินคาดเลยครับผม
เกินคาดที่น็อกได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่คิด
ชนะ
ผมที่
จะทำได้ขนาดนี้
แตกด้วย
ครับไม่คิดว่าจะทำ
โอ้ไม่ ยังไงฮะอาจารย์
คือแก้ทางทุกวันทุกวัน
ครับผม
ครับดักโดยสอบดักอะไรนี้ครับ
ครับยังสอนดีมากเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้
ก็เขาดูแลตัวเองดีด้วยแหละครับ
ครับผมครับผม
เขาก็ดูแลเขาตั้งใจซ้อม
เขากลับมาภาคนี้ชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ก
ก็
็
มี
9 8 9 ไฟแพ้ไฟเดียวครับ
แค่ไฟ เดียว
แพ้
แพ้วัชน้อยไฟเดียวครับผม
วันชัยน้อย
คาใจไหมเนี่ย เขาตั้งไหมกับวันน้อย
ไออยู่ที่ป่าผมอยู่
ไม่
ป๋าเหรอพิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่ถ้าเกิดได้ชกกันเนี่ย
ที่ป่าชนครับผม ก็19 20นี่แหละครับผม
ประมาณ19 20วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
19ครับ
19
19
ครับ
แต่เลย 20ไปไม่ได้
โอ้ยี่ 18ได้ไหมเนี่ยเผื่อได้ชิงแชมป์อะไรเงี้ย
ขอกลับไปคิดดูก่อนครับ
ฮะ
ขอคิดดูครับเพราะว่า
เหรอ
คิดดูก่อน
มัน
คิดดูก่อนใช่ไหม
ครับผมคิดดูก่อนครับ
จาก19 20ก็อยากแก้มือวัน
ถ้า 18 ก็น่าจะชิงแชมป์เลยครับถ้า18
ชัยน้อย แต่ทำได้ไหมถ้าเกิด
ถ้า
ทำ
ทำได้ครับผม
เหรอ
จะต้อง
พูดต้องพูด
เหนื่อยหน่อยครับผม
ชกไปหายใจพุทพัดพุทพัดเนี่ยมันระบบหายใจมันยังไม่ดี
ครับ
ไม่ครับก็มันชินไปแล้วครับ
มันชินไปเลยใช่ไหม
ครับมันก็เหมือนหายใจจากการเนี้ยมันชินไปแล้วบางทีเราเอาหายใจทางปาก
โอ้ ก็คือ หายใจทางปากด้วย
ใช้ด้วย ทางปากด้วยครับ
ก็
โอ้
อ่านได้ข้างเดียวเพราะมัน
หันได้ข้างไหนนะหันได้ข้างไหน
อะไรครับ
หันได้ข้างไหนอ่ะ
ข้างนี้ข้างเดียวข้างนี้ไม่
หายใจ
ข้าง
ได้แล้วครับ
ไม่ได้เลยเหมือนกับเราต่อคู่
ไม่ได้ นี่
ต่อ
ต่อสู้นะ
คู่
ตอนแรก
ใช่ไหม
ต่อสู้ครับ
จะไปงัดออก
หาย ใจข้างเดียว
ตัวนี้มันยุบไปอีกก็เลยปล่อยก่อน
งัดแล้วมันก็ยุดลง
มันงัดยังไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดไปงัดอย่างนั้นนั่นแสดงว่าต้องเลิกมวยเลย
เลิกชกมวยก่อน
ใช่เพราะว่างัดมา3 ทีแล้วครับ
โอ้ยวันนี้นี่ฮะ ดูสภาพ
ว่าเลยต้องสู้ลองสู้อีกสักตั้งครับผม
สู้เพื่อ
เพื่อลูกครับ
ลูกมาไหมวันนี้
ครับผม ไม่มาครับให้ลูกอยู่เชียร์อยู่บ้านครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
ขวบกว่าครับผม
เป็นทหารด้วย
อ๋อขอบคุณครับผมอ๋อเป็นทหารด้วยเหรอ
เป็นครับตอนเสร็จนี่ก็กลับหน่วยแล้วครับไปช่วยงานเขาเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ยศอะไร
เป็นอาสาอยู่เหมือนเดิมครับผม
อ๋อเป็นอาสาทหารพรานป่ะ
ทหารพราน
ครับผม
26
อ๋อค่ายอะไรนะ
ไอ้1,026ครับ
พา26 ที่ไหนปัก
26 ปักธงชัยปักธงชัย
ปักธงชัยครับผม
อ๋อโคราชใช่ไหม
ครับ
เอาละครับผมอ่ะ
น่าจะ นายก 2เฮียตีมือหนึ่งครับผม
20,000
เอาละครับอ่ะบอกแฟนมวยหน่อยเอา
ขอให้เป็นน้องแฟนมวยช่วยติดตามและเป็นกำลังใจผมครับ ก็อยากจะสู้เหมือนเดิมครับผม
ครับผม
ครับ
พี่หลองครับ
ครับผม
บอกแฟนมวยหน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับค่ายศักดิ์บุรีรัมย์หรือค่ายศิษย์นายกทบีผมและศิษย์ฉลองศักดิ์
ครับผม
ตอนนี้ก็กำลังทำเด็กๆขึ้นมาใหม่อีกก็
ยังครับยังครับ ถ้ารวยไม่ต่อยมวยแล้วครับเนี่ย
จะเอามาส่งที่กรุงเทพมาทำไปเรื่อยครับ เพราะว่าทุกวันนี้มวยมันเริ่มเลิกเริ่มอะไรไป
ครับผมครับผมครับผม เป้าหมายเขามีไหม
นะครับ
เป้าหมายของเด่น
ก็มีครับอยากจะ
คุณผู้ชมครับก็
ต่อยไป
เป็นหลังเกมครับคู่เอกศึกมวยไทย 7 สีครับวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมครับก็จบสิ้นลงไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมชวนผมอีกครั้งหนึ่งนะครับสัปดาห์นี้ก็ ไม่ครบยกกันหลายคู่เลยนะครับเริ่มจากทางด้านของ คู่แรกครับผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรครับเจอกับโอเล่ราบีมวยไทยพิกัด103 ปอนด์ครับ ผลจบแบบพลิกเลยครับ ยกแรกนี่เป็นทางด้านของโอเล่ครับได้นับ 8 ก่อนนะครับก่อนที่เข้าสู่ช่วงยก 2 ครับ ผักบุ้งพลิกสถานการณ์ครับกลับมาเอาชนะน็อกได้ในยกที่ 2 ครับคู่ที่ 2 กัปตันวันทองโอม MBK ครับ เจอกับเก่งรบเกียรตินายกเกรียงไกรครับพิกัด 113 ปอนด์คู่นี้นี่ก็เรียกว่าเบียดเบียดกันมาชิงดำยก 5 ยกสุดท้ายครับก่อนที่ความเด็ดขาดของเจ้าเก่งรบสิทธิ์นายกเกรียงไกรครับเตะปลายคางด้วยแข้งซ้ายครับเอาชนะน็อกไปในยกที่ 5 อีก 1 คู่ครับเรียกว่าน็อกกัน 2 คู่ติดแล้วนะครับแล้วก็รองคู่เอกสัปดาห์นี้ครับยอดภูผาเพชรเกียรติเพชรนะครับเจอกับเหนือสิงห์สิทธิ์ กำนันนิรันดร์ครับ คู่นี้นี่มีการต่อหนักกัน 1 ปอนด์ครับยอดภูผา 163 แล้วก็เหนือสิงห์นี่ 162 ครับ ก็เบียดคู่ขี้สูสีครับพลิกไปพลิกมาครับ เรียกว่ามีจังหวะเสียววูบวาบอยู่เหมือนกันครับทางด้านของเหนือสิงห์ที่โดนหมัดกำปั้นของยอดภูผาก่อนที่จะมาอาศัยความใหญ่ครับแข็งแกร่งกว่า เดินเสียบเข่ากระทุ้งในช่วงยกที่ 5 ครับ เล่นเอายอดภูผาก็ถอดใจไปนะครับพอโดนประทะโดนเบียดโดนกระทุ้งหนักๆครับก็เอาชนะคะแนนไปครับทางด้านของเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ครับ ก็มีโปรแกรมแล้วนะครับเป็นรายการที่แฟนมวย5ยกให้ความสนใจครับในวันที่ 12 มิถุนายนครับในศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินครับ เป็นการเจอกับทางด้านของเจ้าเพชรมรกต บางมัดคลองตันครับวันนั้นนี่ชิงเงินรางวัลร่วม 3.2 ล้านบาทครับ ก็เป็นรองครับแต่ว่าด้วย ความสดครับของเหนือสิงห์ครับทาง กำนันนิรันดร์ก็มั่นใจครับว่าวันนั้นมาสู้แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามครับวันที่ 12 มิถุนายนครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินกับศึกเพชรยินดีนะครับแล้วก็คู่เอกที่เพิ่งจบไปครับเด่นสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ครับพิกัด119 ปอนด์เจอกับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยครับ คู่นี้นี่ก็สู้กันได้สนุกเบียดครับสุดท้ายนี่เกมมาจบที่ยก4ครับด้วยการ แลกศอกกันและสุดท้ายหยกคีรีเนี่ยนะครับมาโดนศอกทางด้านของเจ้าเด่น กรรมการ เบรกเกมให้แพทย์สนามตรวจแล้วก็ไม่สามารถแข่งขันต่อได้ครับก็เป็นทางด้านของเด่นสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ครับชนะ TKO ไปในยกที่ 4 นั่นเองครับนี่คือบทสรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทย 7 สีครับวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมครับรายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตครับทางสนามมวยช่อง 7 สีนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสจะมาเกาะติดบรรยากาศหลังเกมให้ได้ติดตามเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์นะครับวันนี้ลาไปก่อนฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ